สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ช่วงนี้หลาย ๆ พื้นที่เนี่ยฝนไม่ตกมาประมาณเดือนกว่าแล้ว หลาย ๆ ท่านขุดมันเตรียมที่จะปลูกก็ยังปลูกไม่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนค่อนข้างจะแล้ง แล้วก็ บางท่านปลูกไปแล้วก็มีบางส่วนที่ เสียหายนะครับ ก็ยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นก็ คาดว่าอีกประมาณเดือนหน้าน่าจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาเติมมากกว่านี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็รอในส่วนของฝนนะครับ แล้วก็สถานการณ์มันนะครับ ช่วงนี้ หลายๆท่านที่มีมันก็ เหมือนมีทองคำที่ฝังอยู่ใต้ดินแล้วนะครับ ราคา เริ่มที่จะ พุ่งไปไม่หยุดนะครับ ตั้งแต่ต้นปีแล้วที่ผมเคยอัดคลิปบอกว่าราคาไปลุ้น 4 บาทนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึง 4 บาทแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ ราคาที่ตั้งเป้าไว้ใหม่ก็คือ4บาท50นะครับ เดี๋ยววันนี้จะวิเคราะห์แนวโน้มราคามันในช่วงเดือนเมษาให้ฟังนะครับ ว่าราคามันจะเป็นยังไงนะครับ ให้พี่น้องที่ขุดมันไปแล้วรู้สึกเสียดายนะครับ ส่วนใครที่กำลังมีมันก็ อาจจะขุดมาแล้วก็ ขายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ ช่วงนี้ หลายๆจังหวัดมันเนี่ยไต่ขึ้นไป 4 บาทแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ชัยภูมิรับซื้อมัน 30% อยู่ที่4บาท10 สตางค์ต่อกิโลกรัมแล้วนะครับ ที่ขอนแก่นที่อุดรก็กำลังไล่ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาลุ้นกันนะครับว่าในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงเนี่ย ราคามันจะถึง4บาท50 สตางค์ต่อกิโลกรัมไหมนะครับ ในส่วนของมัน 30% นะครับ ผมย้ำว่าราคามันนะครับ ราคามันต่อกิโลกรัมนะครับ4บาท50 สตางค์นะครับ ถ้าเผื่อใครที่ไม่ได้ดูมันสำปะหลัง แล้วก็ 3 ปีที่แล้วปลูกมัน แล้วก็มาปลูกปีนี้แล้วมาฟังราคามันนี่น่าตกใจนะครับ เพราะว่าราคาต่างจาก 2-3 ปีที่แล้วมากเลย 3 ปีที่แล้วพี่น้องขายมันหน้าลานได้บาท 80 ก็ขายนะครับ แต่ปีนี้ต้นปีนี้ในช่วงมีนาเข้าสู่เมษาเนี่ย ราคา ไต่ไปจนถึง 4 บาทกว่าแล้ว ก็ถือว่า ราคายังไปได้ดีนะครับ ทีนี้วิเคราะห์นิดนึงนะครับ โอกาสเดือนเมษายนจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของราคามันสำปะหลังนะครับ ในช่วงนี้สถานการณ์ทั่วไปนะครับ ก็คือราคาแป้งมันส่งออกนะครับ ราคาส่งออกตอนนี้แป้งมันประมาณ 17 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ที่คลังกรุงเทพนะเพราะฉะนั้นแป้งมันเนี่ยถ้าราคายืนเหนือ 17 บาทขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าแพงนะครับเพราะคือราคาสูงมาก แล้วก็ในส่วนของมันเส้นส่งออกนะครับ ตอนนี้ก็ 9 บาทกว่า แล้วก็ราคารับซื้อโกดังส่งออกในประเทศก็ประมาณ8บาท90ถึง9บาทนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของมันเส้นเนี่ยก็ ออกสู่ตลาดก็ราคาค่อนข้างจะดีนะครับ ทำให้ในส่วนของโรงแป้งเนี่ย วิ่งหามันแล้วก็ปัญหาหลักตอนนี้คือมันขาดแคลนนะครับ มีคำสั่งซื้อจากต่างประเทศ แต่ว่าในส่วนของหัวมันเนี่ยขาดแคลน เพราะฉะนั้น demand ต้องการเยอะ แต่ว่า supply ที่มีเนี่ยน้อยก็คือไม่พอเนื่องจากว่าเกิดน้ำท่วมปีที่แล้วก็เลยทำให้ราคายังพุ่งต่อ เพราะฉะนั้นเดือนเมษายนเนี่ยผม เป้ามองต่อไปก็คือ อยู่ที่ประมาณ4บาท50 สตางค์ครับตั้งเป้าไว้นะเพราะว่าคราวที่แล้วก็ตั้งเป้าไว้ที่4บาทนะประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว ตอนนี้ก็ราคาถึงแล้วพี่น้องเกษตรกรที่อยู่จังหวัดไหนนะครับถ้าตอนนี้ขายมันได้ในราคาที่ต่ำกว่า3บาทเนี่ย ถูกมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือราคาขั้นต่ำควรจะรับซื้ออยู่ที่ประมาณ3บาท40ถึง3บาท50 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะในส่วนของมันรวมครับย้ำว่าเป็นมันรวมแต่ถ้าเป็นมัน 30% ขึ้นไปเนี่ยถ้าไปขายโรงแป้งตาม พื้นที่ที่มีโรงแป้งเยอะๆเนี่ย ตอนนี้ราคาเขาไล่กันไปที่4บาทกว่าแล้ว จังหวัดนครราชสีมาที่ตอนแรกราคานิ่งๆตอนนี้ก็ไล่ขึ้นมาเกือบ4บาทแล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมเดือนเมษายนราคาน่าจะยังไปต่อนะครับแล้วก็น่าจะเป็นสิ้นสุดในส่วนของ High Season ในเรื่องของมันสำปะหลังแล้วก็ไปลุ้นกันต่อในช่วงหน้าฝนนะครับซึ่ง ราคาก็ยังคงน่าจะประมาณนี้นะครับอาจจะต่ำกว่านี้นิดนึงแต่ว่าราคาขึ้นมาขนาดนี้แล้วไม่น่าจะถอยหลังกลับไปเท่าไหร่นะครับนั่นคือในส่วนของราคามันสำปะหลังนะครับ ทีนี้ช่วงนี้ในส่วนของคนที่ปลูกมันประมาณ 3-4 เดือนเนี่ย ไม่สามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้นะครับเพราะฉะนั้นผมมีวิธีแนะนำช่วงนี้ก็คือ เราเปลี่ยนจากใส่ปุ๋ยทางดินนะครับมาใส่ทางใบแทนนะก็คือฉีดทางใบเอานะครับ ใส่ปุ๋ยหรือว่าจะใส่ฮอร์โมนหรือว่าจะฉีดสารเพิ่มประสิทธิภาพก็ได้นะครับก็จะทำให้มัน สวยงามได้นะครับก็คือตอนนี้ที่สวนผมก็ลองฉีดไปหลายสวนแล้วก็ค่อนข้างจะออกมาดีนะครับในส่วนของ มันที่ไม่มีฝนนะครับ แล้วก็ ครั้งที่แล้วถามในเรื่องการแจกนะครับตอนนี้ก็ยังมีแจกอยู่นะครับผลิตภัณฑ์ล้นไร่นะครับ ก็สปอนเซอร์นะครับให้นะครับในส่วนของสารเพิ่มประสิทธิภาพ ล้นไร่นะครับฉีดได้ทุกชนิดนะครับทั้งมันสำปะหลังข้าวโพดข้าว หรืออ้อยนะครับหรือแม้แต่ผักพืชผักสวนครัวก็ฉีดได้นะครับ ฉีดอาทิตย์หนึ่งเห็นผลทันทีนะครับก็คือลองมาแล้ว ก็คำถามที่จะถามนะครับก่อนจะถามนี่ก็คือ สัปดาห์ที่แล้วคนที่ตอบคำถามมานะครับจะขึ้นนะครับสองท่านนะครับคนหนึ่งได้เสื้อกับได้ สารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับมีอีกคนหนึ่งได้เสื้อนะครับขึ้นนะครับขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือได้ในส่วนของสารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับจะลืมนะก็คือเรา จะทักไปแล้วก็ให้ท่าน แจ้งที่อยู่มาด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้ส่ง ของไปให้ที่บ้านนะครับ สำหรับคำถามวันนี้ก็คือ ราคา ราคามันสำปะหลังต่อไปที่ผมตั้งเป้าไว้เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ มีวันนี้มีชิ้นเดียวนะครับมีสารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับชิ้นเดียวมาแจกนะครับมูลค่าประมาณ600 บาทนะครับคำถามก็คือ ที่ผมตั้งเป้าไว้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับในส่วนของราคามัน ในช่วงเดือนเมษายนนะครับ สำหรับคำถามที่ถามไปเมื่อกี้นี่นะครับก็คือจะให้สำหรับท่านที่ตอบมาเป็นคนที่ 15 นะครับ15นะครับดูดีๆนะ วันนี้มีคำถามเดียวนะครับก็คือเฉพาะสารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับ ก็ ให้กับท่านที่ตอบมาเป็นคนที่ 15 นะครับ ขอขอบคุณในส่วนของ ผลิตภัณฑ์สารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับที่ให้การสนับสนุนส.เกษตรวันหยุดนะครับแล้วก็ขอขอบคุณส.ลานมันนะครับที่ สนับสนุนทุกอย่างในเรื่องของการถ่ายทำคลิปนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องที่อยู่หนองบัวซอมาขายมันหรือขายปาล์มที่ส.ลานมันนะครับแจ้งว่ารับชมช่อง YouTube ส.เกษตรวันหยุด ก็จะได้รับของที่ระลึกหรือไม่ก็ จะได้บวกไปอีก5 สตางค์นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งช่องส.เกษตรวันหยุดในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในเรื่องข่าวสารเกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็ปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรครับขอบคุณครับ